เก่งออมเก่งลงทุนกับกัปตันกลต ตอนที่ 1 การตั้งเป้าหมายทางการเงิน รู้จักการออมการลงทุน
ผมชื่อเมฆเรียนอยู่ชั้นม.6 ครับ อยากเรียนต่อวิศวะคอมพิวเตอร์ ตอนนี้เลยฝันอยากมีโน้ตบุ๊กแรงๆสักตัวหนึ่ง หนูชื่อฝน เรียนอยู่ปี 2 มีความฝันอยากเป็นแอร์โฮสเตสจึงอยากเรียนภาษาอังกฤษเพิ่ม พวกเราอยากมีเงินไวๆจัง จะได้ทำตามฝันสักที
สวัสดีจ้าน้องๆ ได้ยินพวกเธอพูดว่าอยากมีเงินกันเหรอ
ใช่ค่ะ ว่าแต่คุณเป็นใครคะ
ฉันคือกัปตันกลตจะมาแนะนำเรื่องการออมการลงทุนให้น้องๆเอง
เรื่องการออมการลงทุนเหรอครับ ฟังดูน่าสนใจจังเลย อย่างผมจะทำได้ไหมนะ
ได้สิ รู้ไหมว่าไว้อย่างน้องๆเนี่ยแหละที่ต้องเริ่มเก็บเงินตั้งแต่วันนี้เพื่ออนาคตที่ดีในวันหน้า วันนี้กัปตันกลตจะมาบอกเคล็ดลับในการออมให้น้องทั้งสองนะ คนทุกวัยล้วนมีความต้องการใช้เงิน ถ้าเป็นวัยเรียนอย่างฝนและเมฆก็ต้องการเงินเพื่อเรียนต่อเพื่อซื้ออุปกรณ์การเรียน แต่วัยผู้ใหญ่เขาก็จะมีความต้องการเงินไว้สร้างบ้านสร้างครอบครัว
แล้วเราจะเริ่มต้นยังไงดีคะ
ก่อนอื่นน้องๆต้องตั้งเป้าหมายก่อนว่าอยากจะเก็บเงินไว้ทำอะไร
อีก2 ปีผมอยากซื้อโน้ตบุ๊ก ส่วนหนูอีก6 เดือนอยากเรียนภาษาเพิ่มเติม
ดีเลย เมื่อพวกน้องๆรู้เป้าหมายของตัวเองแล้ว ขั้นต่อไปเราประเมินฐานะการเงินของตัวเอง ซึ่งเราจะคิดได้จากสินทรัพย์ที่เรามีหักด้วยหนี้สินที่เรามีนั่นเอง
เงินฝากอย่างนี้เรียกว่าสินทรัพย์ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วละสินทรัพย์เป็นสิ่งที่เรามีอยู่ ส่วนหนี้สินเป็นสิ่งที่เรายืมจากคนอื่น เช่นหนี้การศึกษาหรือหนี้บัตรเครดิตนั่นเอง ดังนั้นถ้าใครมีสินทรัพย์มากก็สบายหน่อย แต่ถ้าใครมีหนี้สินมากก็ต้องหาเงินมากหน่อย
เราสำรวจฐานะการเงินเป็นแล้ว ต้องทำอะไรต่อไปคะกัปตัน
พวกน้องๆต้องสำรวจรายรับรายจ่าย โดยลงบันทึกรายรับรายจ่ายทุกวัน เพื่อรู้พฤติกรรมการใช้เงินของตัวเอง เคล็ดลับสำคัญที่จะทำให้เก็บเงินได้สำเร็จคือต้องเก็บก่อนใช้
เก็บก่อนใช้เหรอครับ มันเป็นยังไงครับกัปตันกลต.
เก็บก่อนใช้ก็คือเมื่อเธอได้เงินมาให้หักส่วนหนึ่งเป็นเงินเก็บไว้เลย ส่วนเงินที่เหลือก็ให้ใช้สำหรับค่าใช้จ่ายที่จำเป็นก่อน เช่น ค่าเทอม ค่าเดินทาง และค่าอาหาร แล้วค่อยเอาไปใช้จ่ายในสิ่งที่ต้องการ ทำอย่างนี้ฝันของน้องๆก็ใกล้ความจริงแล้ว
แล้วถ้าพวกเรามีเงินเก็บ เราจะทำให้เงินงอกเงยได้ยังไงคะ
เราทำได้2วิธีคือ ออม และลงทุน เรามักออมเงินไว้ในที่ปลอดภัย เอามาใช้ได้ง่าย เงินต้นไม่สูญหาย เช่น การฝากธนาคาร การออมในฝากธนาคารนั้นให้ผลตอบแทนสม่ำเสมอ แต่ค่อนข้างน้อย และในระยะยาวต้องระวังเงินเฟ้อด้วย
เงินเฟ้อเหรอ มันคืออะไรครับ
เงินเฟ้อก็คือการที่ราคาของกินของใช้แพงขึ้น เมื่อเวลาผ่านไปเงินจำนวนเท่าเดิมจะซื้อของได้น้อยลง เช่น วันนี้เมฆซื้อข้าวจานละ30 บาท แต่อีก5 ปีอาจซื้อข้าวจานละ60 บาท หากเมฆมีเงิน30 บาทเท่าเดิม ก็จะไม่พอซื้อข้าว1จานไงล่ะ นั่นคือมูลค่าของเงินจะลดลงเรื่อยๆ ถ้าน้องๆเก็บเงินไว้เฉยๆ ถ้าราคาสินค้าแพงขึ้นปีละ 3% และน้องๆได้ดอกเบี้ยเงินฝากปีละ 1% ยิ่งฝากนานเงินของน้องๆโตไม่ทันเงินเฟ้อแน่
แล้วเราจะทำยังไงดีคะ
น้องๆก็ต้องนำเงินไปลงทุนนะสิ
การลงทุนคืออะไรคะ
การลงทุนเป็นการนำเงินไปต่อเงินหรือทำให้เงินงอกเงยเราทำได้2วิธีคือลงทุนทางตรงและทางอ้อมการลงทุนทางตรงแบ่งเป็น2แบบอีกนะ 1. ลงทุนทำธุรกิจหรือเป็นเจ้าของธุรกิจเช่นเปิดร้านขายกาแฟขายเสื้อผ้า 2. ลงทุนในสินทรัพย์ที่จับต้องได้เช่นทองคำบ้านที่ดินการลงทุนทั้งสองแบบต้องใช้เงินก้อนใหญ่ลงทุนลงแรงมากแต่หากธุรกิจไปได้ดีเจ้าของก็จะได้กำไรมากแต่ถ้าหากไม่สำเร็จเงินก็จะหายไปมากเช่นกันส่วนการลงทุนทางอ้อมเป็นการให้เงินทำงานที่ไม่ต้องใช้เงินลงทุนมากเท่ากับการลงทุนทางตรงแต่เป็นการนำเงินไปลงทุนในสินทรัพย์ทางการเงินต่างๆน้องๆสามารถไปลงทุนในสินทรัพย์ทางการเงินได้เองหรือจะให้ผู้เชี่ยวชาญช่วยลงทุนให้ก็ได้การลงทุนในสินทรัพย์ทางการเงินมีหลากหลายเช่นหุ้น หุ้นกู้กองทุนรวมผลตอบแทนและความเสี่ยงก็ต่างกันไปผลตอบแทนมากความเสี่ยงก็มากด้วยน้องๆควรเลือกรูปแบบการลงทุนที่เหมาะสมกับเป้าหมายในการใช้เงินเก็บของตัวเอง
พวกเราชักสนุกกับเรื่องออมเรื่องลงทุนแล้วสิครับ
กัปตันอยากให้น้องๆเก่งออมเก่งลงทุนกันตั้งแต่วันนี้และจะอยู่เคียงข้างคอยให้ความรู้ให้น้องๆลงทุนเพื่อเป้าหมายในชีวิตอย่างมั่นใจนะไว้โอกาสหน้ากัปตันจะมาสอนน้องๆเรื่องนี้อย่างเจาะลึกอีกทีสำหรับวันนี้กัปตันกลต.ขอตัวลาไปก่อนจ้า
ขอบคุณครับ กัปตันกลตไว้เจอกันใหม่นะคะ
หาได้ใช้เป็นปลอดหนี้มีออมพร้อมลงทุนโดยกลต.กลต.ดูแลตลาดทุนเพื่อให้คุณมั่นใจ